สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตัดเพลา pto นะครับระหว่างท้ายรถแทรกเตอร์กับเครื่องสางให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเอาไปแบบเร่งรัดเลยนะครับ ก่อนอื่นผมจะวัดตำแหน่งก่อนเมื่อเราใส่แทรกเตอร์รุ่นนี้ที่เรามาให้ดูคือแทรกเตอร์ขนาด ยี่สิบสี่ แรงม้านะครับ ยี่สิบสี่ แรงม้านะครับ แต่แทรกเตอร์รุ่นอื่นๆก็ทำเหมือนเหมือนกันครับ ก็คือ ยี่สิบสี่ แรงม้าเมื่อใส่หางไถเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปฝั่งนู้นนะครับ เมื่อไถเมื่อเมื่อใส่หางไถเสร็จแล้ว สาม จุดนะครับ ทีนี้เพลา pto นะครับจะมีอ่าเขาเรียกล่องล็อกนะครับของเพลา pto ล่องล็อกนะครับ แล้วก็ที่รถไถก็จะมีเพลา pto เหมือนกัน แล้วก็มีล่องล็อกเหมือนกันนะครับ ตามที่มือผมชี้นะครับ จะมีล่องล็อกเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราจะวัดความยาวจากล่องล็อกล่องล็อกตัวนี้ไปถึงเพลา pto นะครับ ว่ายาวเท่าไหร่ วัดกันเลยครับ จากล่องล็อกที่หนึ่งมาถึงเพลา pto ปึ๊บปรากฏว่าผมวัดได้ ห้าสิบสี่เซนติเมตรนะครับ เอาหลักเป็นเซนแล้วกันนะครับ เป็นเซนหรือเป็นนิ้วก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัด ห้าสิบสี่ เซนนะครับ อันนี้อ่าอ่ากล้องลองดูที่ ห้าสิบสี่ นะครับ ห้าสิบสี่เซนติเมตรนะครับ ระหว่าง ระหว่างท้ายรถไถอ่ะพอได้ ห้าสิบสี่ เซนแล้วอ่ะมาเริ่มการตัดได้ครับ ตัวนี้เป็นเพลาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นเพลาใหม่นะครับเพิ่งเพิ่งแกะออกจากกล่องนะครับ เป็นเพลาเป็นเพลาตัวใหม่ ซึ่งเพิ่งแกะออกจากกล่อง ตัวนี้เพลาที่ตัดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเพลาที่ตัดแล้วเช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาวัดนะครับ เอาเพลาตัวที่ผมตัดแล้วพอดีนะครับต่อคือสองตัวนี้ตัดแล้วพอดีนะครับ สองตัวนี้ผมแยกออกมาก่อน มันจะตัดแล้วพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่า ห้าสิบสี่ เซน นะครับ มันอยู่ตรงไหน ก็วิธีการวัดก็คือวัดจากตุ่มตุ่มตัวล็อกนะครับ มาถึงตุ่มตัวล็อกอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ แล้วเราก็ขยับ อ่าห้าสิบสี่เซน อันนี้คือตัวที่ตัดแล้วครับ ระยะสวิงนะครับ ตรงที่มือผมชี้นะครับ เป็นระยะที่มันสามารถที่จะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ เวลายกหางมันจะไม่ชนกันนะครับ ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้มันจะไม่ชนกัน แต่ถ้าเราไม่ตัดบางทีตัวผู้นะครับ ตัวตัวเมียตัวนี้ครับ จะเลื่อนมาชนตัวผู้ และจะทำให้เครื่องสางเราเสียหาย เพราะฉะนั้นต้องระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ เมื่อได้เพลามาใหม่ทำไมต้องตัดด้วย เมื่อได้เพลามาแล้ว ต้องตัดทุกตัวครับ เนื่องจากว่านะครับแขนของรถแทรกเตอร์ แต่ละรุ่นไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดเสมอนะครับ จะต้องตัดทุกครั้งนะครับ หรือถ้าไม่ตัดเราก็ต้องลองวัดดูก่อน เมื่อกี้ ห้าสิบสี่ เซนอ่ะเดี๋ยวผมจะวัดตัวใหม่ให้ดู อ่าเรายืดเพลาให้ตรงก่อนนะครับให้ตรงก่อนตัวนี้คือเพลาใหม่ที่ยังไม่ได้ตัดนะครับเราก็วัดเลย ปึ๊บ ปรากฏว่าเพลาตัวใหม่เนี่ยห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับห้าสิบเจ็ดนั่นหมายความว่ามันยันแน่นอนครับมันยันแน่นอนนะครับขืนใส่เข้าไปนะครับมันจะยันกันเวลายกหางแล้วมันจะพังแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการตัดทำยังไงเมื่อกี้เราวัดมาแล้วใช่ไหมครับ ใช่ป่ะครับห้าสิบสี่เซนเราก็เอาตัวพี่ตัวตัวผู้ตัวเมียถอดออกจากกันนะครับแล้วก็วางทาบกันแบบนี้ นะครับวางทาบกันแบบนี้แล้วก็เลื่อนให้ได้ ห้าสิบสี่เซนที่เราวัดไว้กับตัวรถเมื่อสักครู่ อ่าอันนี้ได้ยัง อ่ายังไม่ได้เลื่อนออกไปอีกนิดนึง นะครับวางทาบกันนะครับ อ่าเมื่อได้ห้าสิบสี่เซนแล้ว นะครับเราวัดเมื่อได้ห้าสิบสี่เซนแล้วนะครับ ห้าสิบสี่เซนทีนี้เรามาดูนะครับ ระหว่างที่วางทาบกันแบบนี้ไม่ต้องสวมกันนะครับวางทาบกันแล้วห้าสิบสี่เซนเห็นไหมครับยันอยู่ต้องเยอะนะครับเยอะพอสมควรเลยเพลายันเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดเพลานี้ทิ้งนะครับวิธีการตัดทำยังไง นะครับตอนแรกนะครับ เราก็ดูตรงคอก่อนเพราะว่าคอคอตรงนี้ครับตรงคอเพลาแล้วมันจะมีบ่าตรงคอตรงนี้นะครับ เราขีดไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวเราจะเราต้องขีดไว้ก่อน อ่าไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับขีดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาขีดฝั่งนี้เหมือนกัน ฝั่งนี้เราต้องตัดตัวผู้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ตรงคอคออยู่ตำแหน่งนี้นะครับเราก็ขีดไว้ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ตำแหน่งคอนะครับหลังจากนั้น ตัดมันจะพอดีเป๊ะเลยเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีจังหวะการสวิงด้วยเพราะฉะนั้น จังหวะการสวิงจะต้องทำยังไงเราวัดเข้ามาสองนิ้วครับ นะครับวัดเข้ามาสองนิ้วจากที่เราขีดเมื่อสักครู่นะครับวัดมาสองนิ้วแล้วขีดกากบาทเลยครับ สองนิ้วขีดกากบาทตรงนี้จะต้องตัดครับ อันนี้ก็เหมือนกันเมื่อกี้เราเราอยู่ตรงคอใช่ไหมครับเราวัดมาสองนิ้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขีดกากบาทเราต้องตัดตรงนี้ครับ นะครับกากบาทต้องตัดตรงนี้เพราะฉะนั้นวัดเข้ามาจากที่วัดเดิมมาสองนิ้วทางนี้ก็วัดเข้ามาจากตรงคอที่วัดเดิมมาสองนิ้วแล้วก็ตัดตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับตรงที่กากบาทเท่านี้เองครับเรียบร้อยครับเป็นการว่าเสร็จพอเราตัดแล้วเราก็จะได้เพลาตรงนี้นะครับสมมุติว่าเราตัดอันนี้แล้วนะครับตัดตรงตำแหน่งนี้แล้วนะครับพอตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้เพลาซึ่งยาวห้าสิบสี่เซน อ่าวัดห้าสิบสี่เซนติเมตรครับ ห้าสิบสี่เซน นะครับห้าสิบสี่เซนติเมตรแล้วมันจะมีระยะการสวิงอยู่เท่านี้ครับ ระยะการสวิงนะครับการการการเลื่อนเข้าเลื่อนออกอยู่เท่านี้นะครับมันจะพอดีพอยกหางมันจะไม่ยันเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูเลยนะครับ ปึ๊บ อ่า ทีแรกนะครับเวลาใส่นะครับด้าน ด้านนี้นะครับเป็นด้านของ ปอกตัวเมียตรงนี้เป็นปอกตัวผู้เราเอาตัวเมียไว้ข้างบนครับ ปลอกตัวเมียไว้ข้างบนนะครับกดปุ่ม นะครับแล้วก็สวมให้ตรง แล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็ล็อก พอดันเข้าไปแล้วนะครับมัน มันจะล็อกครับ เห็นนะครับ ปึ๊บอ่ะล็อกเรียบร้อยแล้วอ่ะลงอ่ะตัวนี้ก็มาสวมทางด้านนี้ครับร่วมสวมทางด้านเครื่องนะครับ กดตัวล็อกเข้าไปเลื่อนเข้าไปล็อกแล้วเห็นไหมครับตัวล็อกล็อกสนิทนะครับจะมีระยะการสวิงเท่านี้เดี๋ยวผมจะติดเครื่องแล้วยกให้ดูนะครับว่าสวิงมันจะเหลือเท่าไหร่ อ่าตอนนี้เราติดเครื่องแล้วนะครับแล้วสังเกตตรงนี้นะครับเดี๋ยวกล้องถ่ายตรงนี้นะครับเรายกปื๊ดอ่ายกขึ้นไปสุด เป็นไงครับระยะสวิงนะครับระยะสวิง ยังมีช่องว่างอยู่แปลว่าไม่อันตรายนะครับไม่อันตรายแปลเป็นเป็นระยะที่ถูกต้องนะครับ ไม่ชนกันตัวเมียกับตัวผู้ไม่ชนกันเวลาเรายกหางสุดนะครับเวลาวาง มันก็จะเลื่อนออกหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำงานได้และเวลายกตัวผู้กับตัวเมียไม่ชนกันแปลว่าถูกต้องแต่ถ้าตัวผู้ตรงมือผมชี้นี้นะครับถ้าตัวผู้กับตัวเมียชนกันแปลว่ามันจะทำให้แทรกเตอร์พังหรือลูกปืนของเครื่องสางแตกเพราะฉะนั้นเป็นเป็นการที่อันตรายมากเพราะฉะนั้นเครื่องสางพอเวลาใส่ท่านต้องตรวจสอบทุกครั้งนะครับว่าเพลาตัวนี้ยันหรือไม่แล้วก็ทำการตัดถ้าท่านไม่แน่ใจท่านต้องค่อยๆยกหางแล้วก็ตัดไปทีละหน่อยก็ได้นะครับแต่นี่เป็นวิธีการที่ถูกต้องที่ผมแนะนำให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านควรระวังนะครับข้อควรระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสวัสดีครับ